สวัสดีครับ คุยกับหมอวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ หมอก็จะมาพูดถึงแนวทางการรักษาของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบันนะครับ โดยอ้างอิงตามแนวทางการปฏิบัตินะครับที่ แนะนำโดยกรมการแพทย์นะครับของประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งอัปเดต นะครับวันที่ 25 นี้เองนะครับ มีนาคมนะก็คือรวมหลักฐานทั้งหมดแล้ว แล้วก็มีทางผู้เชี่ยวชาญ ต่างๆนะครับ มาออกเป็น guideline นะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆ เพื่อใช้นะครับ ในวันนี้หมอก็จะขอมาอธิบายง่ายๆ เพราะว่าทุกท่านจะได้เป็นประโยชน์นะครับว่า เมื่อทุกท่านป่วยเป็นโรคโควิดแล้วเนี่ย ท่านจะได้รับการรักษายังไงบ้างนะครับ แต่ อย่าเอาไปรักษาเองนะ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์นะครับ โดย การ guideline เนี่ยเขาจะแบ่งคนไข้ออกเป็น 4 หมวดหมู่นะครับ ดังนี้นะครับ คือเบอร์1เนี่ยก็คือคนที่เป็นโควิดแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอชี้ให้ดูนะ ฮะ คือคนที่เป็นโควิดเรียบร้อยแล้ว คือ confirm case นะครับ แต่ไม่มีอาการเลยนะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นคนไข้ที่บังเอิญว่าไป contact คนที่เป็นโควิด แล้วก็ มาตรวจ ต่างๆ ดันเจอนะครับนะเขาเรียกว่า confirm case แต่ว่าเป็น asymptomatic แปลว่า asymptomatic ก็คือไม่มีอาการ นะครับโควิด -19 กลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม symptomatic นะครับ คือมีอาการแล้วนะฮะ แต่ without pneumonia คือไม่มีปอดอักเสบ นะครับ และนะครับ and นะครับ no risk factor for severe disease นะครับ แปลว่า ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวหรือมีอายุเยอะนะครับ ข้อที่ 3 คือเป็นโควิด -19 ที่มี with risk factor for severe disease คือมีโรคประจำตัวนั่นเองนะ ก็คือต่างจากข้อ 2 ที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ กับการที่เสี่ยงที่ เขาจะกลายเป็นโรคที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ มีแค่หรือมีแค่ ปอดอักเสบนะครับ แต่เป็นปอดอักเสบที่เป็นแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ โดยที่ออกซิเจนต่างๆยังดีอยู่ นะ ส่วนข้อที่4เนี่ยก็คือ กลุ่มที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วได้น้อยกว่า 96% นะครับ แล้วก็มีปอดนะครับ มีปอดอักเสบนะ หรือมี exercise induced hypoxemia คือมีออกซิเจนต่ำ ขณะที่เราออกแรงนะฮะ ต่ำลงกว่าเดิม 3% นะครับ หรือเป็นกลุ่มที่ออกซิเจนไม่ต่ำหรอกแต่ว่าโอ้โหเอ็กซเรย์ปอดรู้สึกจะลุกลามขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง4กลุ่มเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเรียงตามความหนักเบานะครับเพราะฉะนั้นการรักษาก็จะ เพิ่มขึ้นตามกลุ่มนะครับกลุ่ม1ก็จะเบาสุดนะครับกับกลุ่ม2ก็จะรองลงมากลุ่ม3หนักขึ้นมาอีกกลุ่ม4นี่คือหนักมากนะครับ นะฮะซึ่งกลุ่ม3กลุ่ม4ต่างๆเนี่ยก็ต้องรักษาในสถานพยาบาลแล้วนะครับ มาดูกลุ่มแรกก่อนนะครับคือตรวจเจอแต่ไม่มีอาการ อันนี้คือแนะนำให้นอนโรงพยาบาลหรือสถานที่รัฐจัดให้อย่างน้อย14วันนะครับนับจากวันที่ตรวจพบเชื้อนะ อันนี้ก็ ไม่ต้องให้ยาอะไรนะครับรักษาแบบประคับประคองนะครับก็คือไม่มีอาการก็กักตัวอยู่14วันจนจบนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มต่อมานะครับที่ชื่อว่ามีอาการแต่ไม่มีปอดอักเสบและเป็นกลุ่มที่ไม่มีโรคประจำตัวหรือโรค ร้ายแรงที่จะ ทำให้เป็นโรคโควิดที่ร้ายได้นะครับ อันนี้บอกว่าเหมือนกับกลุ่มหนึ่งเลยครับนอนในโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่รัฐจัดให้อย่างน้อย14วัน นับจากวันที่ตรวจพบเชื้อนะครับอันนี้สังเกตได้ว่า จะยังไม่มีการพูดถึงว่าเกี่ยวกับนอนที่บ้านว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ร่วมกับนะครับเขายังเปิดช่องไว้ว่าพิจารณาให้ยาฟาวิพิลาเวียตามดุลพินิจของแพทย์ นะอันนี้คือเปิดช่องไว้ให้ด้วยนะครับคือว่ากลุ่มนี้ถึงแม้จะอาการไม่มากนะครับแต่ ไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้ยานะครับถ้าแพทย์ประเมินแล้วว่า คนนี้ดูอาการเร็วอาการต่างๆอาการประกอบอื่นเยอะนะครับอาจจะให้ก็ได้นะ กลุ่มที่3นะครับคือกลุ่มที่ มีอาการไม่เยอะนะครับ หรือ แต่มีโรคประจำตัวที่น่าจะมีอาการเยอะต่อมานะครับ โรคประจำตัวที่ว่าคือปัจจัยเสี่ยงยังไงบ้างครับ ได้แก่ 1 อายุเยอะมากกว่า 60 ปี โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือ COPD อันนี้เรียกว่าโรคถุงลมโป่งพองนะครับโดยส่วนมากก็ เกือบทั้งหมดแหละฮะเกิดจากสูบบุหรี่นะครับรวมทั้งโรคปอดเรื้อรังอื่นๆด้วยนะครับที่เกิดจาก สาเหตุอื่นๆของปอดนะก็คือพวกนี้จะเป็นปอดจากอย่างอื่นเช่นติดเชื้อแล้วก็เคยติดเชื้อเช่นวัณโรคต่างๆแล้วก็มีปอดเรื้อรังตามมา โรคไตเรื้อรังนะครับโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดนะอันนี้ก็หลอดเลือดเช่นหลอดเลือดที่ขาตีบอะไรต่างๆนะฮะ มีเรื่องของเลือดไปเลี้ยงขาไม่เพียงพอ แต่ที่สำคัญคือรวมโรคหัวใจแต่กำเนิดนะครับ เช่น ลิ้นหัวใจรั่ว ผนังหัวใจไม่ฟอร์มตัวเต็มที่นะครับ โรคหลอดเลือดสมองนะครับ เบาหวานที่คุมไม่ได้นะครับ ภาวะอ้วนที่หนักกว่า 90 กิโลนะครับ ตับแข็ง ภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น ได้ยากดภูมิ ได้ยา chemotherapy ของทาง มะเร็งนะฮะ และก็ลิมโฟไซต์นะครับ คนที่ลิมโฟไซต์นี่น้อยกว่า 1,000 เซลล์ อันนี้คือคงต้องตรวจเลือดนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยง แต่มีแนวโน้มว่ารุนแรงจะรุนแรงขึ้นนี่ก็เปิดช่องไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อาการน้อยนะครับ แต่มีปัจจัยเสี่ยง หรือคนที่ ลงปอดแล้ว แต่ลงปอดแค่นิดเดียว จะรักษายังไงนะครับ 1 คือให้ยาฟาวิพิลาเวียนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างกลุ่ม 2 กับกลุ่ม 3 นะครับ โดยให้เร็วที่สุดเลย ให้ 5 วันหรือมากกว่าก็ได้นะครับ ขึ้นกับความเหมาะสม แต่อย่างน้อยต้อง 5 วันนะฮะ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่หนักที่สุดนะครับ คือกลุ่มที่มีออกซิเจนต่ำด้วยร่วมกับปอดอักเสบนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ทำ exercise induced hypoxemia โดยการถีบอากาศ จักรยานอากาศ แล้วก็ออกซิเจนปลายนิ้วลดลงมากกว่า 3% นะ ร่วมหรือเป็นกลุ่มที่เอ็กซเรย์ปอดโอ้โหอยู่ๆมันขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ดูท่าทางอาการจะหนัก กลุ่มนี้แนะนำให้ฟาวิพิลาเวียนะครับ เป็นระยะเวลา 5-10 วัน นะขึ้นกับอาการแล้วก็ดุลพินิจของแพทย์นะ อาจพิจารณาให้ยาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อโลพินาเวียกับลิโทนาเวียที่ให้คู่กันนะครับ เนื่องจากลิโทนาเวียจะช่วย booster dose ของโลพินาเวียนะ 5-10 วันด้วยนะครับ นี่ตามดุลพินิจของแพทย์เหมือนกันนะครับ และแนะนำให้ยาอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อคอร์ติโคสเตียรอยด์นะครับ ดังตารางที่ 1 เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ เป็นยาตัวนี้เป็นยาต้านการอักเสบนะครับ ก็คือเป็นกดภูมิแบบหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าโควิดเนี่ยก็เกิดจากภูมิเราด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดหลั่งสารพิษนะครับ หรือที่เรียกว่าสารไซโตไคน์ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นยาที่ใช้นะครับขอสรุปว่า 1 คือแน่นอนครับ มีฟาวิพิลาเวียใช้ในกลุ่ม 3 กลุ่ม 4 นะครับ หรือกลุ่ม 2 ที่แพทย์พิจารณาแล้วนะครับ โดยวันแรกเนี่ยกิน 9 เม็ดนะวันละ 2 ครั้ง วันต่อมากิน 4 เม็ดนะครับวันละ 2 ครั้ง มันเม็ดละ 200 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นถ้าให้อย่างน้อย 5 วันเนี่ยก็จะรวม 50 เม็ดต่อคนนะ แต่ถ้าอาการยังไม่ดีนะครับ ดุลพินิจของแพทย์ก็จะเพิ่มจาก 5 เป็น 10 วันได้นะครับ ตามความเหมาะสม นะครับยาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคอร์ติโคสเตียรอยด์นะครับที่ใช้กันบ่อยนะครับ ถ้าเป็นเด็กซ่าเมทาโซนนะฮะก็ที่ใช้กันเยอะที่สุดนะครับเนื่องจากว่า บริหารยาง่ายยามีทั่วไปนะก็ให้6มิลลิกรัมวันละครั้ง แต่ยังไงครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเยอะเป็นหนักเนี่ยบางทีก็ให้เยอะกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าแต่ละคนมีการอักเสบไม่เท่ากันอันนี้ถ้าจะให้พวกนี้เนี่ย ยาพิเศษต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะไม่ว่าจะเป็น อายุรแพทย์โรคติดเชื้ออายุรแพทย์โรคปอดหรือว่าอายุรแพทย์ต่างๆนะครับ ที่มาช่วยดูนะ ส่วนยาฟ้าทลายโจรมีเขียนไว้นะครับบอกว่าให้ได้นะครับโดยให้คำนวณให้ได้สารแอนโดรกราโฟไลด์นะครับ180 มิลลิกรัมต่อคนต่อวันนะแบ่งให้3ครั้งติดต่อกัน5วันนะครับถ้าจำนวนแคปซูลมากอาจจะแบ่งเป็น4ครั้งต่อวันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ต้องดูด้วยว่า ผลิตภัณฑ์ของฟ้าทลายโจรที่เรามาเนี่ยมันมีสารตัวนี้เท่าไหร่นะแต่โดยมากก็ 3-4 เม็ดใช่ไหมฮะ ต่อวันนะ แต่ถ้าเกิดว่าการพิจารณาในการใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอาการหนักเนี่ยจริงๆหมอยังไม่ค่อยแนะนำนะครับโดยส่วนตัวนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยฮะคือ ทางกระทรวงก็โพสต์ไว้ว่าพิจารณาใช้ฟ้าทลายโจรในผู้ป่วยที่มีอาการน้อยนะไม่มีปัจจัยที่จะเกิดรุนแรง และไม่มีข้อห้ามต่อการใช้ฟ้าทลายโจรคือไม่เคยแพ้มาก่อนต่างๆนะครับ ปรากฏว่า อาจจะลดลงของอาการเป็นหนักได้นะฮะแต่ถ้าจะพิจารณาใช้กับยาต้านไวรัสอื่นเนี่ยยังการศึกษายังไม่มีออกมาเยอะเท่าไหร่เลยนะฮะ ว่ามันจะไปลด คุณภาพคุณสมบัติของยาฟาวิพิลาเวียหรือเปล่า เพราะฉะนั้น และอันนี้ต้องถามแพทย์เลยถ้าเราอาการหนักขึ้นนะฮะนะ แต่ตามปกติมีให้ในผู้ป่วยที่อาการน้อยนะครับนะ โอเคครับก็โดยสรุปนะครับอันนี้หมอคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันนี้คือตาม การรักษาของหมอจริงๆนะครับที่อยู่ในไกด์ไลน์นะครับแต่การรักษาอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีแตกต่างออกไปนะฮะเพราะว่าแพทย์แต่ละท่านมีการประกอบศิลปะที่ ต่างกันได้นะครับซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพราะว่าตอนนี้ บางอย่างหลักฐานก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ นะ โดยยาอย่างอื่นที่หมอเห็นอีกก็คือจะเป็นยา เกี่ยวกับกลุ่ม ต้านเกล็ดเลือดนะครับหรือเฮปารินนะครับหรืออินฮอกซาพารินต่างๆที่เขาบอกลดการทำให้เกิดลิ่มเลือดที่ปอดต่างๆนะครับ แล้วก็ ยาอื่นๆนะครับเช่นเรมเดซิเวียนะครับก็แล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านจะใช้นะ การฟอกเอาไซโตไคน์ออกนะครับโดยใช้เครื่องอุปกรณ์ที่ใช้เครื่องฟอกไตนะครับ โดยใช้ตัวกรองพิเศษนะ แล้วก็ การรักษาโดยการใช้ยาพิเศษนะครับที่ลด อินเตอร์ลิวคีนซึ่งเป็นไซโตไคน์หรือสารพิษที่ ร่างกายมันสร้างขึ้นเพื่อต่อสู้กับเชื้อนะครับ เช่นยาชื่อทอซิซูแมบอันนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่ละที่แล้วก็แล้วแต่ หมอแต่ละท่านนะครับ นี่ก็ตามอันนี้หมอให้ความรู้นะครับเป็นคร่าวๆนะเพื่อที่ว่า ทุกท่านก็จะได้เป็นความรู้ประกอบไปนะครับ แต่ไงก็ตามทุกอย่างเนี่ยไม่อยากให้เรารักษาเองนะฮะ ทุกอย่างอยู่กับแพทย์นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับ วันนี้หมอขอลาไปก่อนนะครับเกี่ยวกับแนวทางการรักษาโควิด -19 ถ้าเกิดทุกท่านชอบเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างให้เลยนะฮะ แล้วก็หวังว่าคลิปหน้าก็คงจะได้เจอกันตอนนี้ก็สถานการณ์ก็เตียงค่อนข้างเต็มนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านอาจจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะฮะอย่าเจ็บอย่าป่วยตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าโรคอะไรก็ตาม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ